ได้มาเจอพระเอกหนุ่มอย่างหนุ่มหมากปริญที่มีข่าวได้ทุกวันล่าสุดแว่วๆมาว่าไปคอมเมนต์ใต้ภาพในอินสตาแกรมชมน้องมายด์หวานใจตัวจริงของหนุ่มเก้าจิรายุว่าน่ารัก ไม่รู้ว่าไปสนิทกันตอนไหน แล้วรู้หรือเปล่าว่าสาวมายเนี่ยกำลังคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มเก้ารวมถึงพักนี้หนุ่มหมากดูหน้าตาซึมโทรมลงไปหรือเปล่า เพราะว่ามีข่าวว่าปาร์ตี้ถี่เรื่องราวเป็นยังไงเคลียร์หน่อยค่ะ
อาจจะเป็นเพราะถ่ายละคร อาจจะเป็นเพราะ เครียดๆด้วยมั้ง
อืม
ครับผมก็ไม่มีอะไร
จริง
ปาร์ตี้สำหรับปาร์ตี้ก็มีบ้างตามอายุตามพอสมควรครับ
ๆนะคะเห็นเมื่อคืนไปเมนรูปน้องน้องมายแฟนเก้าว่าน่ารักน่ารัก
อ๋อครับผมก็จริง ๆ รู้จักกันไปเม้นเฉยๆก็น้องเขาน่ารักดี รูปนั้นน่ารักดีก็เลยไปเม้นเฉยๆครับ
รู้ไหมคะว่าเขาเป็นแฟนกับเก้าน้องเก้าจิรายุ
รู้ตอนนี้แหละ รู้ตอนนี้แหละเออ
ไม่ได้กลัวทางเก้าก็จะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับก้าวครับ อย่าเข้าใจผิดเลยครับที่ผมแค่ชมเฉยๆนะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรกล้าพูดกล้าพูด
สรุปแล้วว่างานเยอะไม่ได้ช้ำรักปาร์ตี้หนักอย่างที่เขาเมากันนะคะ